เมล็ดพันธุ์พิทักษ์โลก
สวัสดีค่ะ น้ำมนต์ค่ะ
กุ๊กค่ะ
เบนค่ะ
ใครๆก็หาว่าพวกหนูอะโลกสวย
โลกสวย
ตามมาดูสิคะว่าโลกสวยของพวกเราเป็นยังไง คนสวยๆไม่ใช่แค่เดินสวยๆโชว์ตัว แต่พวกเราอะ ไปสิ
ขอนะคะ ขอนะคะ
พี่คะ สวยที่หนึ่งสวยน้ำใส ด้วยนวัตกรรมแพรดักผักตบชวา จากขวดน้ำเหลือ ใช่
เร็วๆสิเร็วๆสิ
เริ่มต้นโดยใช้ท่อ พี วี ซี ต่อเป็นโครงรูปสี่เหลี่ยม และนำขวดน้ำมามัดแถวละ สี่ ขวด ก่อนที่จะนำไปใช้จริงในแหล่งน้ำชุมชน เพื่อความสวยงามของสิ่งแวดล้อม
สวยที่สองสวยกอง ไม่ใช่ ต้องกรอง
อ๋อกรอง
สวยด้วยถังกรองดักไขมันบำบัดน้ำเสีย วิธีการง่ายๆ ต่อท่อน้ำทิ้งผ่านกระบวนการสามถัง ถังที่หนึ่งถังดักไขมันก่อนที่จะลงสู่ถังที่สองถังกรองตะข่าย เมื่อน้ำไหลผ่านจะลงสู่ถังสุดท้าย ชั้นล่างสุดถ่านไม้ หินพามิสกรวด และด้านบนสุดอิฐมอญ สามารถบำบัดน้ำเสียได้ถึง หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และปล่อยลงสู่แหล่งน้ำชุมชนต่อไป
และสวยสุดท้าย สวยรักเด็กค่ะ
หนึ่งโครงการเพื่อถ่ายทอดความรู้จากพี่สู่น้อง เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้พวกเราเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่ ร่วมกันเดินหน้าสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้สังคม
เพียงแค่พวกเราช่วยกันโลกก็จะสวยด้วยมือของเราค่ะ สวยเนาะ เฮ้ย อาจารย์มา
มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ต้นแบบตัวอย่าง Green University เครือข่ายเยาวชนสิ่งแวดล้อมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ